ง่วงง่วงเหรอ ง่วง ง่วงครับ ง่วงครับ โอ้ยง่วง ง่วงก็นอนสิคะ นอนเลยค่ะ หันหน้ามาหาแม่หน่อย โอ้ตาจะปิดแล้วนั่นน่ะ นอนสิลูก นอนไปเลย นอนไปเลย นอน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 ไปก่อนก็ได้ลูก เราก็ยังไม่ต้องลงนะ ลงไปทีเดียวเลย โอ้โห หิว หาว หาว นอนเลย นอนเลยลูกนอน นอนแม่ไม่ว่าหรอกนอนไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยลงไปตอนกินข้าวเลยทีเดียว นอนจ้ะ นอนเก่งจัง น้ำมุกเก่งจัง